ครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับเกี่ยวกับการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือนะครับเพื่อให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ฟรี นะครับ มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะครับเราดูตามหน้านี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ คือให้รับซิม นะครับเพื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับ สามารถรับได้นะครับที่ คุณครูนะครับฝ่ายคอมพิวเตอร์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานีนะครับ หรือนะครับ หรือรับซิมที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ บอกว่าขอรับซิม True นะครับชื่อว่าซิมเรียนที่บ้านนะครับ โดยทำการเปิดซิมให้เรียบร้อยนะครับ แต่แต่เน้นย้ำนะครับ ไม่ต้องเติมเงินไม่ต้องสมัครแพ็กเกจใดๆทั้งสิ้น นะครับไม่ต้องสมัครแพ็กเกจใดๆทั้งสิ้น นะครับนั่นคือขั้นที่หนึ่งนะครับ ขั้นที่สองครับ จำข้อมูลผู้ใช้และ Username และรหัสผ่านนะครับ Username และ Password นะครับ อ่าผมขอแบ่งเป็นสี่กลุ่มนะครับกลุ่มแรกนะครับก็คือ กลุ่ม นักเรียนนะครับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานีนะครับ Username ก็คือเลขประจำตัวนักเรียน นะครับส่วน Password นะครับ ก็คือ tupst ตามด้วยเลข สี่ตัว ท้ายของบัตรประชาชนนะครับ ต่อไปครับสำหรับคุณครูนะครับ เป็นชื่อจริงภาษาอังกฤษนะครับสะกดเหมือนกับอีเมล นะครับ และ Password นะครับคือ tupst นะครับ สำหรับ โรงเรียนอื่นๆนะครับอ่าอันนี้ให้ติดต่อมาขอโดยตรงนะครับ หรือบุคคลทั่วไปนะครับให้ลงทะเบียนขอนะครับอ่าคลิกตรงกรุณาคลิกตรงนั้นนะครับ แล้วให้พิมพ์อ่าตามแบบสอบถามมานะครับเพื่อที่จะขอนะครับนั่นคือขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สามครับ ติดตั้งแอปนะครับที่ชื่อว่า OpenVPN Connect ไว้ในมือถือนะครับอ่านะครับตัวนี้นะครับคลิกเข้าไป นะครับ อ่าแล้วก็เลือกติดตั้ง นะครับ รอจนติดตั้งเสร็จนะครับ รอจนติดตั้งเสร็จนะครับตอนนี้นะครับ อของผมใช้ซิมหนึ่งอยู่นะครับซึ่งเป็นอินเทอร์เน็ตปกตินะครับ สามารถใช้ได้นะครับซิมหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ตอนทดสอบเนี่ยผมจะทดสอบใช้ด้วยซิมสองนะครับ รอสักครู่นะครับอ่าติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดนะครับ อ่าหลังจากเปิดเรียบร้อยนะครับ ก็ยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ปิดโปรแกรมนี้ไป นะครับ อ่าทีนี้นะครับ ต่อไปครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สามนะครับ ให้เราเลือกไฟล์ตั้งค่านะครับ อ่านักเรียนอยู่มไหนก็เลือกมนั้นนะครับ อ่าสังเกตนะครับ จะมีมหนึ่งถึงมหก คุณครูนะครับ แล้วก็นักเรียนโรงเรียนอื่นๆนะครับ อ่าสมมุตินะครับอ่าครูเป็นนักเรียนชั้นมหนึ่งนะครับ ครูก็เลือกดาวน์โหลดตรงมหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลด อ่านะครับ ได้นะครับ ตรงนี้ หลังจากดาวน์โหลดแล้วนะครับ ให้ทำการ เปิดนะครับ ให้ทำการเปิดเปิดไฟล์นะครับ อ่านี้นะครับ เปิดไฟล์ อ่าถามว่าอนุญาตให้ OpenVPN เข้าถึงไหมตอบอนุญาตนะครับ อ่าต้องการ Import ไหมตอบโอเค นะครับ อ่าถึงขั้นตอนนี้นะครับ username นะครับ username นะครับ ถ้าเป็นของนักเรียนนะครับ ก็คือเลขประจำตัวนักเรียน เช่น สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นของคุณครูก็ใส่อีเมลนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ครูอนุจิต อ่าจะเป็นอีเมลอย่างนี้นะครับ นี่คืออีเมล อ่านะครับ แต่นะครับให้ใส่เฉพาะชื่อนะครับ อ่าตรงนี้ให้ลบทิ้งนะครับอ่าให้ใส่เฉพาะชื่อนะครับ ในที่นี้ผมเป็นนักเรียนนะครับ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ แล้วก็ติ๊กเลือก Save Password นะครับ Save Password นะครับ Password จะเป็น T U P S T ตามด้วยเลขสี่ตัวท้ายของ บัตรประชาชน นะครับ อ่า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม นะครับ ของผมนะครับ ของใครของมันนะครับ แล้วก็กด Add อ่า ได้นะครับ นี่คือตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ ครูจะเปลี่ยนไปซิมสองนะครับ ซิมสองคือซิมเรียนที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า ซิมเรียนที่บ้านเนี่ยครับ เงินศูนย์บาทจริงๆนะครับ อ่าครูให้ดูนะครับ อ่านะครับ มียอดเงินอยู่ศูนย์บาท เห็นไหมครับ ยอดเงินศูนย์บาทนะครับ และ และนะครับ จะใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ อ่า ลองดูนะครับ สมมติครูจะไปเว็บกระปุกนะครับ อ่า ไปเว็บกระปุก เห็นไหมครับ ไม่สามารถไปเว็บกระปุกได้นะครับ เว็บอื่นๆไม่สามารถไปเว็บใดๆได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้กลับมานะครับ กลับมาที่ OpenVPN Connect นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วติ๊กให้เป็นสีเขียวครับ อ่า ตกลง อ่า มันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ มันก็จะมีข้อมูลอยู่นะครับ อ่า ชื่ออะไรหรือเลขประจำตัวนักเรียนอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แสดงว่าใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ฟรีแล้วนะครับ อ่า ยกตัวอย่างนะครับ ครูจะไปเว็บ อ่ะ เว็บกระปุกนะครับ เห็นไหมครับ ไปได้ครับ เห็นไหมครับ ส่งไลน์ส่งอะไรได้ทั้งหมดนะครับ เน้นย้ำว่าฟรีนะครับ แต่นักเรียนต้องดูนะครับ ตรงนี้นะครับว่าเป็นสีเขียวอยู่หรือไม่นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนะครับ ใช้งานได้ฟรีนะครับ ตลอดหนึ่งปีนะครับ แต่ถ้านักเรียนปิดอย่างนี้นะครับ อ่า ไม่ได้เป็นสีเขียว มันจะคิดตังค์นักเรียนนะครับ อ่า หรือสังเกตอีกที่หนึ่งนะครับ สังเกตด้านบนนะครับ อ่า ตัวนี้เห็นไหมครับ ที่เขียนว่า OpenVPN Connected นะครับ แบบนี้แสดงว่าใช้ได้ฟรีนะครับ โอเคครับ อย่าลืมใช้อินเทอร์เน็ตอย่างสร้างสรรค์นะครับ ขอบคุณครับ